นิกเดอะสตาร์ได้ออกมาตัดพ้ออดีตวางแผนชีวิตผิดพลาดจากคนที่เคยมีเงินหลักล้านแต่หลงระเริงจนเกือบหมดตัวในช่วงต้นยุค 2000 เคยเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนมากสำหรับนิกรณวีหรือนิกเดอะสตาร์รองแชมป์จากเวทีเดอะสตาร์ปี 2 เจ้าของบทเพลงเธอคือหัวใจของฉันก่อนที่จะเจ้าตัวจะมีผลงานซิทคอมเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์ให้แฟนๆติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ต่อมาซิทคอมได้ลาจอไปในที่สุด ก็ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าหนุ่มนิกหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานมาก จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้มีคลิปออกมาว่านิกได้พูดตัดพ้อชีวิตของตัวเอง เป็นถึงนักร้องทำไมงานน้อยจังเพราะตอนนี้นิกได้หันมารับงานร้องเพลงตามร้านอาหาร และงานในวงการก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน ล่าสุดทางด้านนิกเดอะสตาร์ได้ออกมาเปิดใจพูดถึงคลิปไวรัลที่ออกมาว่า น้อยใจตกอับไม่มีงาน โดยระบุว่าเขามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องทำไมถึงมาร้องเพลงร้านอาหาร ทำไมไม่ร้องตามอีเวนต์เหมือนเดอะสตาร์ทั่วไปซึ่งเรารู้สึกว่าการทำงานที่ไหนมันก็คือการทำงาน ตั้งแต่ช่วงโควิดงานก็หายไปเยอะหน่อย ยังไม่กลับมาเลย เพราะก่อนโควิดก็ไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็มีให้เราได้ชื่นใจ 4-5 งาน แต่พอหมดโควิดไปนานๆ จะมีที 4-5 เดือนงานหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบกินอยู่อย่างประหยัดเราเริ่มกลับมาทำงานแต่งานก็ยังน้อยอยู่ ยอมรับว่าส่วนหนึ่งวางแผนชีวิตผิดพลาดเรามั่นใจในสิ่งที่เรามีอยู่ คิดว่าความสามารถที่มีอยู่ คิดว่ามันจะคงอยู่ แต่สุดท้ายแล้วสรุปมันก็ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็น ตั้งแต่เรารับเดอะสตาร์มา เราก็หลงระเริงกับชื่อเสียงที่เราได้มาในช่วงเวลานั้น เราไม่ได้บริหารจัดการ ต้องมีอาชีพไหนสำรองไว้ไหม คิดว่าแค่ร้องเพลงและเล่นละครมันก็พอแล้วแต่จริงๆมันไม่พอ อยากได้อะไรก็ซื้อไม่ได้เก็บไว้เลยยอมรับว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายเต็มที่ อยากทำอะไรก็ทำตอนนั้นอายุ 20 ปีเงินมันได้มาเรื่อยๆ ได้มาใช้ไปเขาบอกว่าเงินเข้ามามันต้องใช้ ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวมันจะบูด ก็รีบใช้ให้มันหมดไปฝากพ่อแม่บ้าง แต่หลังๆก็ไปเบิกที่ฝากไว้เอามาใช้ ตั้งแต่ช่วงโควิดงานก็หายไปเยอะหน่อยยังไม่กลับมาเลย เพราะก่อนโควิดก็ไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็มีให้เราได้ชื่นใจ 4-5 งาน แต่พอหมดโควิดไปนานๆ จะมีที 4-5 เดือนงานหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบกินอยู่อย่างประหยัด เราเริ่มกลับมาทำงานแต่งานก็ยังน้อยอยู่ ยอมรับว่าส่วนหนึ่งวางแผนชีวิตผิดพลาดเรามั่นใจในสิ่งที่เรามีอยู่ คิดว่าความสามารถที่มีอยู่ คิดว่ามันจะคงอยู่ แต่สุดท้ายแล้วสรุปมันก็ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นตั้งแต่เรารับเดอะสตาร์มาเราก็หลงระเริงกับชื่อเสียงที่เราได้มาในช่วงเวลานั้น เราไม่ได้บริหารจัดการต้องมีอาชีพไหนสำรองไว้ไหมคิดว่าแค่ร้องเพลงและเล่นละครมันก็พอแล้วแต่จริงๆมันไม่พออยากได้อะไรก็ซื้อไม่ได้เก็บไว้เลยยอมรับว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายเต็มที่อยากทำอะไรก็ทำตอนนั้นอายุ 20 ปีเงินมันได้มาเรื่อยๆได้มาใช้ไปเขาบอกว่าเงินเข้ามามันต้องใช้ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวมันจะบูดก็รีบใช้ให้มันหมดไปฝากพ่อแม่บ้างแต่หลังๆก็ไปเบิกที่ฝากไว้เอามาใช้แต่ก่อนเคยโทษโชคชะตาและโทษภาวะรอบข้างแต่พอเอาจริงๆต้องโทษตัวเองเราเลือกเองปฏิบัติเองทั้งนั้นเราวางแผนได้ไม่ดีเลยทำให้เกิดผลกระทบตอนแรกกะจะเลิกร้องเพลงกลับไปอยู่บ้านแต่คุณพ่อเขาเป็นนักดนตรีเขาก็ยังเล่นอยู่เขาก็บอกว่าให้เรากลับไปทำให้เต็มที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องทำไปก่อนถามว่าปลงไหมใช้คำว่าเราจะกลับไปในจุดที่เราเคยเป็นให้ได้แม้ว่าจะน้อยกว่าปกติหรือเทียบเท่าที่เคยเป็นก็ได้แต่ทั้งหมดก็จะพยายามแต่มันก็มีองค์ประกอบหลายงานสุขภาพด้วยวัยถ้ากลับไปจุดเดิมได้เป็นผลดีกับเราแต่ถ้าไม่ได้ก็เป็นผลเสียกับเราอยู่ที่ตัวเองต้องทำให้ได้เพราะงานก็มีเข้ามาแต่สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้แม้จะมีงานร้องเพลงแต่บางทีเสียงเราไม่พร้อมเราร้องไม่ไหวเราไม่สามารถร้องได้นานร้อง 4-5 เพลงก็เหนื่อยแล้วอยากกลับไปอยู่จุดเดิมที่เคยเป็นเดอะสตาร์งานที่เข้ามาไม่ได้เยอะเหมือนเดิม แต่ก็ยังมีเข้ามาบ้างตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมไม่สุรุ่ยสุร่ายกับสิ่งที่อยากได้เหมือนก่อนแล้วและยืนยันไม่ตกอับแล้วขอบคุณแฟนๆที่ยัง support เสมอ